โครงการพลังบวรในมิติศาสนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดนครนายก จังหวัดนครนายก โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครนายก ร่วมกับศาสนสถานที่เข้าร่วมโครงการพลังบวรในมิติศาสนาจำนวน สามสิบสอง แห่ง ในพื้นที่ สี่ อำเภอ ปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมการศาสนาได้นำหลักการสร้างสังคมคุณธรรม มาบูรณาการในการดำเนินงาน โครงการพลังบวรในมิติศาสนา โดยร่วมกับภาคคณะสงฆ์ องค์การทางศาสนา ภาคีเครือข่ายทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ร่วมสร้างและขยายเครือข่ายชุมชนคุณธรรมทั่วประเทศ เพื่อร่วมสร้างสังคมคุณธรรมที่ยั่งยืน โดยส่งเสริมให้ศาสนสถาน ร่วมสร้างคนดี สังคมดี โดยเปิดพื้นที่เป็นแหล่งการเรียนรู้หลักธรรมคำสอนทางศาสนา บ่มเพาะคุณธรรมจริยธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งให้ศาสนสถานร่วมกับชุมชน สืบสานวิถีวัฒนธรรมอันดีงาม พัฒนาทุนทางวัฒนธรรม ผลิตภัณฑ์ทางภูมิปัญญา การส่งเสริมการท่องเที่ยว และบริการทางวัฒนธรรม เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ซึ่งชุมชนคุณธรรมขับเคลื่อนการดำเนินงานด้วยกลไกพลังบวร และมีการบูรณาการความร่วมมือหน่วยงานในพื้นที่ สนับสนุนการดำเนินงานของชุมชน ส่งผลให้เกิดการดำเนินงานเป็นอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้คนในชุมชน เคารพเทิดทูนชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ดำรงตนยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนา ที่เคารพนับถือ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาพัฒนาคุณภาพชีวิตบนวิถีประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงาม โดยในรอบปีที่ผ่านมาได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง สร้างค่านิยมและจิตสำนึกให้ประชาชน มีคุณธรรมจริยธรรมใต้หลักธรรมทางศาสนา ศาสนสถานทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดนครนายก ได้ส่งเสริมให้คนในชุมชน ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนทางศาสนา และร่วมกิจกรรมทางศาสนาที่ตนเคารพนับถือ อันได้แก่ศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ นอกจากนี้ยังร่วมกับโรงเรียน ส่วนราชการ จัดกิจกรรมทางศาสนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล หรือเฉลิมพระเกียรติแด่พระบรมวงศานุวงศ์ เป็นต้น ยุทธศาสตร์ที่ สอง ส่งเสริมให้ประชาชนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ศาสนสถานที่ร่วมโครงการได้ส่งเสริมให้คนในชุมชน เรียนรู้ศาสตร์พระราชา ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน มีการพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาของท้องถิ่นเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ทำให้ประชาชนมีอาชีพ เสริมสร้างรายได้แก่ชุมชน เช่น ชุมชนคุณธรรมวัดบ้านวังรี มีการรวมกลุ่มส่งเสริมอาชีพ นำผลผลิตจากชุมชนมาสร้างมูลค่าเพิ่ม ชุมชนคุณธรรมมัสยิดหลุมบัว มีการรวมกลุ่มสตรี ปลูกพืชเกษตรอินทรีย์ จำหน่ายให้ร้านค้าร้านอาหารในชุมชน และพื้นที่ใกล้เคียง ยุทธศาสตร์ที่ สาม ส่งเสริมการนำทุนทางวัฒนธรรม เสริมสร้างคุณค่าทางสังคม และมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจแก่ชุมชน มีชุมชนคุณธรรมที่มีความโดดเด่นในด้านการอนุรักษ์สืบสานประเพณี วิถีวัฒนธรรม และนำอัตลักษณ์ทุนทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาของท้องถิ่น ภูมิทัศน์ทางวัฒนธรรม มาสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ และเสริมสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน เช่น ชุมชนคุณธรรมวัดบ้านวังรี ซึ่งคนในชุมชนมีเชื้อสายลาวเวียง ได้นำอัตลักษณ์ของท้องถิ่น เช่น ภาษาการแต่งกาย อาหาร และธรรมชาติที่สวยงาม มาส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน ชุมชนคุณธรรมวัดคีรีวัน จัดงานประเพณีบายศรีสู่ขวัญข้าว งานบุญข้าวหลาม งานบุญข้าวจี่ งานสืบสานประเพณีต่างๆ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน ชุมชนคุณธรรมวัดฝั่งคลอง ซึ่งคนในชุมชนมีเชื้อสายไทยพวนที่ยังคงอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น จัดพิธีกรรมสูตรเสื้อสูตรผ้า ในงานประเพณีสงกรานต์ไทยพวน เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรม และส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชน ชุมชนคุณธรรมวัดปทุมวงศาวาส มีการจัดตั้งศูนย์ทอผ้าที่อนุรักษ์ และสืบทอดผ้าทอไทยพวน นำโดยกลุ่มสตรี สหกรณ์หัตถกรรมผ้าทอไทยพวนบ้านใหม่ ชุมชนคุณธรรมวัดวังยายฉิม ส่งเสริมให้มีครูภูมิปัญญาท้องถิ่นปราชญ์ชาวบ้าน ถ่ายทอดองค์ความรู้การทำทุงใยให้แก่เด็กและเยาวชนที่สนใจ ชุมชนคุณธรรมวัดช้าง มีการจัดกิจกรรมถ่ายทอดศิลปะการแสดงรำโทน โดยคนในชุมชน ทั้งผู้สูงอายุและเยาวชน เพื่ออนุรักษ์ สืบทอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ชุมชนมุสลิมในพื้นที่อำเภอองครักษ์ ร่วมกันจัดกิจกรรมในเทศกาลต่างๆ เช่น เทศกาลถือศีลอด ในเดือนรอมฎอน จัดประเพณีการกวนขนม
อาซูรอ
ซึ่งเป็นประเพณีการขึ้นปีใหม่ ตามปฏิทินศาสนาอิสลาม ยุทธศาสตร์ที่ สี่ การขยายผลและการพัฒนาเครือข่ายชุมชนคุณธรรม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครนายก ได้จัดประชุมชี้แจงการดำเนินโครงการ สร้างความรู้ความเข้าใจ และแนวทางในการพัฒนาชุมชน แก่เครือข่ายชุมชนคุณธรรม และชุมชนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนาศักยภาพชุมชน อย่างต่อเนื่อง เช่น การนำศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ของชุมชนร่วมกิจกรรมของจังหวัด การนำผลงาน และผลิตภัณฑ์ชุมชน สินค้าชุมชนร่วมออกร้าน ในโอกาสต่างๆ เป็นต้น จากผลการดำเนินโครงการดังกล่าว ส่งผลให้เกิดสังคมดี มีคุณธรรม คนในชุมชนมีความสุข เกิดความรักสามัคคี เกิดจิตอาสาในด้านต่างๆ เกิดการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น การนำทุนทางวัฒนธรรม มาสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนเพิ่มมากขึ้น